สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วโย่เดินตามป่าตามเขานะครับ วันนี้ผมก็จะไปหาลุงต้นข่อยนะครับ เขาก็ได้มาเข้าฝันผมนะ บอกว่าให้ผมไปหาเขา เขามีธุระที่จะคุยกับผมนะครับ แบบส่วนตัวตัวคนเดียวนะครับ แล้วก็แบบว่าเขามาเข้าฝันผมยังไงไม่รู้อะ แบบว่าผมพูดไม่ถูกอะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วย เขาพูดอะไรกับผมไว้ แต่เขาอะให้ผมไปหาเขาตรงไหนไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมา บอกว่าเลยต้นข่อยไปตรงป่า ขึ้นเขาอีกสามลูก อันนี้ผมก็มาถึงหน้าปากทางแล้วนะครับ ก็เห็นแต่ป่าไผ่นะตอนเนี้ย แล้วก็ผมก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะ ผมก็เอาพวกขนมขนมที่ผมมีตังค์ที่จะซื้อได้ก็ซื้อให้เขานะครับ ผมก็ไม่ได้มีคนมี ผมก็ไม่ได้มีตังค์นะครับ เออ ก็ซื้อได้แค่นี้แหละครับ ก็ซื้อมาฝากเขานิดหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเวลาเดินขึ้นไปกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเจอเขาเดี๋ยวผมถ่ายพวกพี่ๆ เอฟ ซี ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ นะครับ ผมก็ต้องเดินขึ้นเขานี่ไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน แต่เขาบอกว่าอยู่หลังอันเนี้ยบนลูกเขาของต้นข่อยนะครับ ผมจะมากราบไหว้เขาด้วยนะครับ เขาก็ได้ให้ของไป เขาก็บอกว่าให้เก็บไว้ที่ดีๆ ผู้พี่ๆ เอฟ ซี จำ อี พี นั้นได้ไหมครับ ที่ลุงต้นข่อย หรือว่าท่านต้นข่อยที่ให้อันนี้ไป อันเนี้ยคืออะไรนะ ของดีนะครับ เขาบอกว่าให้เก็บไว้ดีๆ อย่าทำหายอย่าให้ใครเห็น ตอนนี้ผมก็ยังไม่บอกใครเลยนะ ยังไม่ได้บอกใครเลยว่าอยู่ไหน รกมากเลยตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะมาถูกเปล่านะครับ ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยวันเนี้ยคือเขาสูงมากตอนเนี้ยเขาสูงมาก มาคนเดียว ก็ระหวาดระแวงอยู่นะ หรือว่าเขาจะมีธุระอะไรกับผม ผมก็ไม่รู้นะครับ เดินมาเฮ้ยครับ เดี๋ยวผมขอ เวลา ใช้กัน ใช้เวลาการเดินทางกันก่อนนะครับ ถ้าถึงแล้ว เดี๋ยวพวกเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้พวกพี่ๆน้าๆทุกคนดูนะครับ โอเคครับ ตอนเนี้ย ผมก็เดินขึ้นมา บนยอดเขาแล้วนะ โอ้ยยังไม่รู้ว่า ท่านอยู่ไหน ตอนเนี้ย คือ ถ้ามองไปเขาลูกนู้นอ่ะ เป็นเขาเลยนะครับ แต่ในกล้องอาจจะดูไม่ชัดนะ ผมซูมให้พวกพี่ๆน้าๆ เอฟ ซี ดูนะครับ ก็มองเยอะเลยนะ กล้องมองไม่ชัดเลย เอ้า เขาอยู่นั่นนะ ใครนั่นนะ ใช่ท่านเปล่าไม่รู้นะครับ ใช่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  ท่านครับสวัสดีครับ อ๋อหนาม ผมคิดว่าท่านอยู่ตรงที่ต้นข่อยนะครับ เดี๋ยวผมแต่งตัวมาแบบนี้ ท่านครับสวัสดีครับ เหมือนท่านนั่งสมาธิอยู่นะ คือป่าข้างบนนี่ก็ ยังไงไม่รู้นะครับ ข้างล่างเป็นป่าไผ่นะ เดินขึ้นมาก็ เริ่มเป็นป่าแบบนี้แล้ว ขอนั่งพักก่อนนะครับ ถ่ายให้ดูพี่ เอฟ ซี ดูด้วย แบบว่า นั่งสมาธิอยู่เลยนะครับ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปหา ว่าท่านอะไรอีก โอ้ยเดี๋ยวหน่อย ผมไม่เอาขาตั้งกล้องมาด้วย กู้เยอะ
เวเวเลย
อะไรนะครับท่าน
เวเลย
เขาคุยภาษากะเหรี่ยงนะ ผมก็ฟังออกนิดหน่อยนะครับ ผมก็ไม่เอาขาตั้งกล้องมาด้วย เดี๋ยวผมจะขอหาวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอขอวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ ครับวางโทรศัพท์เสร็จแล้ว ผมไม่รู้ว่า นี่แหละบ้าครับท่าน นี้ผมก็ได้เอาขนมมาฝากท่านนะครับ เนี่ย ขออนุญาตนะครับ เป็นขนมที่ผม เท่าที่ผมซื้อมาได้นะครับ ท่านมีธุระอะไรกับผมเปล่าครับ
อุนมี
อะไรนะครับท่าน ท่านก็บอกว่าเมื่อกี้เหมือนผมได้ยินนะ เขาคุยภาษากะเหรี่ยงครับ เหมือนเขาบอกว่า ผมอะ
อย่าเข้าวิอา
แบบว่า อะไรนะครับ
ถ้าวิอาชีอบะอูบะนอพ่อเลย
เขาบอกว่า เหมือนมีอะไรตามผมนะตอนเนี้ย ตอนที่ผมเดินขึ้นมานะครับ ใครครับที่เดินตามผมมาครับ ผมขออนุญาตเข้าไปนั่งใกล้ๆเขาอีกนะครับ เหมือนเขาคุยเบามากเลยนะครับตอนเนี้ย ระวังนะครับท่าน หนามก็เยอะนะครับ ผมไม่ได้เอามีดมาด้วยนะ ผมคิดว่าอยู่แค่ต้นข่อยนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อืม
คือเหนื่อยมากนะครับ เดินเข้าขึ้นมาแล้วก็ท่านก็บอกว่า เหมือนมีอะไรตามผมมาด้วยนะ แต่ ผมไม่ได้สังเกตอะไรทั้งนั้นนะ เพราะผมเข้าป่าผมคนรู้แล้วว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไร หรือว่าใครเรียกห้ามทักเด็ดขาด แต่ผม ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะเวลาเข้าป่าผมไม่คิดอยู่แล้วว่าการเข้าป่าอย่าคิดอะไรไอ้เรื่องที่ไม่เคยเจอนะครับ คือท่านมีอะไร เรียกผมมาแล้วก็ มีเรื่องอะไรที่จะคุยกับผมครับ
อุณนี่คือโอละชกุชคุกลาเดลอบะอูบะบะดะนึกที่ไอปูค่อย
ท่านก็จะบอกว่า เขา อยู่คนเดียวแล้ว ลูกเขาก็ไม่ได้อยู่กับเขาแล้วนะครับ ลูกเขาก็แบบว่าได้ไปเกิดแล้ว ส่วนท่าน ก็อยู่คนเดียว แบบว่าต้องรับใช้กรรมนะครับ กรรมที่เขาเคยพูดไว้ว่า เขาต้อง จะดูแลต้นข่อยนี้จนวันตาย แบบว่าต้นข่อยนี้เกิดมาก็แบบว่าเหมือน ต้องแบบว่าถ้าตายไปเขาก็ไม่อยู่ด้วยแล้วนะครับ เขาก็บอกผมมานะ แล้วสมมุติว่าถ้าต้นข่อยแบบว่าตายไปแล้วท่านก็ไม่อยู่ด้วยด้วยใช่ไหมครับ
ไม่อยู่แล้ว
ท่านก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ถ้าต้นข่อยตายไป
โอ้ก็โอ้โหเลย
คือแบบว่า
เธอปล่อยแต่ก็โอ้
เขาก็รู้สึกเสียใจนะ แบบว่าลูกเขาไปเกิด แต่เขาไม่ได้ไปเกิด เขาก็เสียใจนะครับ ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วผมจะลองถามชื่อเขานะ ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ แล้วท่านชื่ออะไรครับ
ไม่โอ้
เป็นภาษากะเหรี่ยงนะ ผมขอแปลก่อนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษากะเหรี่ยงด้วย เขาชื่อ เขาชื่อทองนะครับ เขาชื่อ เดี๋ยวผมจะเรียกว่าท่านทองนะครับ ผมน่าจะเรียกเขาว่าท่านทองนะครับ ผมจะไม่เรียกว่าต้นข่อยแล้วนะครับ ท่านต้นข่อยนะครับ ผมจะเรียกว่าท่านทองนะครับ คือท่านทองก็เรียกผมมาแค่นี้หรอครับ หรือว่ามีอะไรจะให้ผมช่วยหรือเปล่า ผมช่วยได้นะ
โอ้ด้านนัมบาวิพีไอกูไฟนะ จะได้ยอคู่อาชีพเล็กเกียว โอ้แต่นัมบาวิชัวนี่เยอะ
คือแบบว่า
ตุกตุก
โอเคครับ คือแบบว่าเขาก็จะให้ผมเอาพวกขนมหรือว่าพวก
ไปตัวซะ
ของไหว้เนี่ยครับ พวกผลไม้พวกอะไรมาถวายเขานะ เพราะเขาก็ไม่มีอะไรกินนะ ถึงเขาไปแล้วแต่เขาก็ยังหิวอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมาถวายเขานะ ก็มีผมนี่แหละมาถวายเขาเป็นคนแรกนะครับ เพราะเขาก็พูดมา ส่วนตัวผมผมก็จะหาให้ได้เลยนะครับ ถึงจะไม่มีเงินผมก็จะหาให้เขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาพวกผลไม้ แล้วก็อะไรต่างๆมาถวายท่านนะครับ เท่าที่ผมจะหาได้นะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนท่านก็อะไรมา
วิพีไอชัว
ฝากถึงท่านก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมก็ทิ้งเบอร์ไว้ตรงหน้าโปรไฟล์นะครับ หน้าโปรไฟล์ตรงช่องนะแล้วนะครับ ท่านมีอะไรอีกเปล่า คือท่านจะนั่งสมาธิอีกหรือเปล่าหรือว่าอะไรอีกหรือเปล่าครับ ผมจะได้ไม่ต้องรบกวนท่านครับ แล้วผมขอถามอีกรอบหนึ่งนะครับว่าต้นข่อยต้นนั้น กี่ปีแล้วครับ
ไม่เป๋นะฮะ เอออันนี้แหละอยาก
คือ ต้นข่อยนั้นก็ เป็นพันปีแล้วนะครับ คือนานมากเลยนะครับตอน ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะครับต้นข่อยต้นนั้นน่ะ คือท่านเป็นคนดูแลทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ดูดู
อ๋อ คือชาติที่แล้วผมขอถามหน่อยนะครับคือชาติที่แล้วท่านเป็นคนดูแล แล้วก็เป็นคนรดน้ำต้นข่อยนั้นแล้วก็ จะมีใครมาตัดต้นข่อยนั้นเปล่าครับ ถึงต้นข่อยได้โตขนาดเนี้ย
แต่ ไม่มีใครตัด คือคุณโยดอโอนอ ที่นี่ก็โคตร
คือ
ที่
อ
ที่ในโคตรไว้ละเยอะเยอะกว่าได้ละอะไร
๋อ
ที่เด็
อ๋อ
ที่เด็ไทยเนี่ยโอ้ละลู ร้อยปีละ เดี๋ยวให้ที่เด เดี๋ยวได้เออเดี๋ยวช่วยที่เด
อ๋อ
เดี๋ยวช่วยที่วิดว่าได้ดู
ครับ
ดูโอ้ละกันร้อยปีละ อันนี้จะโคตรดีด
ครับผมคือ ท่านก็บอกว่า ต้นข่อยต้นนั้นน่ะ คือชาติที่แล้วอ่ะ เขาเป็นคนดูแลเป็นคนรดน้ำตลอด แต่ มันจะมีคน ชาติที่แล้วประเภทหนึ่งนะครับ จะมาตัดของเขา หรือว่าอะไรของเขานะครับ แบบว่าจะตัดต้นข่อยเขาไปทิ้งนะเพราะว่าต้นมันก็เริ่มใหญ่แล้วมันเริ่มเกะกะเพราะว่าชาติที่แล้วนะแล้วนะครับ คือมันเกะกะตรงทางแบบว่า ทางเดินนะเพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วก็เกะกะทางเดินของหมู่บ้านนะครับ คือ ใช่มันเป็นหมู่บ้านอะไรครับ หมู่บ้านเมือง เมืองไอ เมืองอะไรครับ
โอ้ อันนี้คือคือคือก็ นี่ก็อยู่ที่อะไรอุปโภคจะรู้มั้ง
คือ มันก็คล้ายๆ เมืองคล้ายๆเมืองลับแลครับแต่ผมก็พูดไม่ถูกนะครับว่าใช่เปล่า เพราะเขาก็จำอะไรไม่ได้แล้วเขาก็จำได้ที่เขา ที่ดูเรื่องต้นข่อยเขาอย่างนั้นแหละครับ คือก็น่าเสียใจครับ แล้วท่านเสียเพราะอะไรครับผมขอถามหน่อย
我的ตอนละมาเราใจ
คือ มันก็เป็นเริ่มยุคแบบว่า คนเริ่มมาอันเนี้ยครับ แบบว่าแย่งเมืองกัน แล้วก็อะไรประมาณนั้นแหละครับ คล้ายๆพวกบางระจันครับ เขาจะแย่งเมืองกันใช่ไหมครับ แย่งประเทศกัน แล้วก็ทีนี้เขาก็หนีไม่พ้นนะ เขาก็หนีได้ไม่นาน เขาหนีได้แค่ไม่นานนะครับ ได้สองสามอาทิตย์ก็มีคนมาตามฆ่านะครับ แล้ว ผมก็พูดไม่ถูกนะครับ ผมผมก็แปลภาษากะเหรี่ยงได้แค่นี้แหละครับ ผมก็ไม่เก่งเรื่องภาษากะเหรี่ยงนะครับ ก็ได้แค่นิดหน่อยเองนะครับ โอเคครับ นั้น
ไม่
ท่านไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ
พูดเลยพูด
โอเคครับ ใช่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 
ว่ามันมาไทยเหรอไม่ได้
คือท่านพูดอะไรไม่รู้นะครับ อะไรนะครับท่าน
มาไทยเหรอมันมาไทยเหรอ
คือท่านบอกว่า ตรงนี้ให้ผมระวังตัวหน่อย แล้วห้ามไปไหนคนเดียว
เออ เจ๊
แบบเหมือนแบบนี้นะครับ
อืม
เหมือนแบบนี้แต่เขาบอกว่าห้ามไปไหนคนเดียวเด็ดขาด เพราะว่าจะมีพวกสิ่งร้ายๆแบบว่ารอเอาผมอยู่นะครับ ผมไปทำอะไรให้ใคร หรือว่าศาลเจ้าที่ที่ไหนแบบว่าไม่พอใจ ผมก็ต้องขอโทษด้วย ผม
อืม
ไปทำอะไรผิดนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ เขาจะมาเอาชีวิตผมนะครับ
ไทยแล้วคุณรู้ตาคุณรู้ตา
คือ คือท่านจะช่วยผมได้ไหมครับ
โอ้ยยังไม่เลยเต้าเนื้อจะพ่อไว้พ่อคู่ไก่ก็ยังไม่เลยเต้าเนื้อก็
คือ
อันนะ
ตอนแรกท่านบอกว่าจะไปส่งผมนะ แต่ผมบอก แต่ผมไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปส่งก็ได้ครับ เพราะผมเดินกลับได้ครับ
ไทยได้ไทยปุลุปุลุ
โอเคครับ ผมก็ครั้งแรกนะครับ ต้องท่านคำนี้ผมก็พูดไม่ค่อยออกเลยนะครับ โอเคครับท่าน งั้น
อืม
เดี๋ยวผม
ไทยได้ปุลุปุลุ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอลาตัวกลับก่อนครับ ขอกราบก่อนนะครับ ผมจะ เหมือนเขาจะให้พรผมด้วยนะ
ไทยเวไทยรักโอโลตาโลกตุโลกตา นั่นน่ะตา คุณใครนะบ้าโอ้ โอ้น่ะแกอยู่ที่นั่นละคุณใครละ อย่าอย่า อย่ากระชาละป้าบ้านแก น่ะอันน่ะนะอย่าทุอย่าพูดใครละ อย่ากระชาป้าบ้านแกโอ้ตายละ
โอเคครับ ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวผมขอลาตัวกลับก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรถ้าท่านต้องการอะไรหรือว่าอะไร เข้าฝันผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอา พวกผลไม้ แล้วก็อะไรที่ พวกขนมหรือว่าอะไรที่ท่านต้องการ เข้าฝันผมได้เลย เดี๋ยวผมเอามาให้แน่นอนครับ ผมไม่ผิดคำพูดอยู่แล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมขอลาตัวกลับก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะขอลาตัวกลับก่อนนะ ไม่รู้ว่า ท่านจะ อะไรหรือเปล่านะ ครับ เดี๋ยวผมขอ จะกลับแล้วนะครับ ก่อนมันจะดึกนะ ท่านก็บอกว่า รีบลงไปเลย ที่เขาให้พรผมด้วยนะ เขาก็ได้พูดมาว่าบอกว่า รีบลงไปเลย ก่อนจะดึก ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะ บอกให้รีบลงไปก่อนที่จะมีอะไรมาตาม หรือว่าจะเอาผมไปเป็น จะเอาผมไปเอาไปทำเป็น อาหารนะครับ หรือว่าเสือป่าอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอลาตัวกลับก่อนครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ ท่านก็ แบบว่าเป็นห่วงผมด้วยนะ ผมก็ ไปทำอะไรไว้ให้ใคร หรือว่า ท่านที่วิญญาณตนใดนะครับ เหมือนเขาจะมาเอาชีวิตผมนะ ผมก็ ระแวงระแวงนะครับ ตอนเนี้ย ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ผมก็ พูดได้แค่นี้ครับ ผมก็ไม่สบายด้วยเสียงผมแหบนะครับ ก็เริ่มก็แบบว่าหนาวมากช่วงเนี้ย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยาก ให้ของท่านก็ ติดต่อมาได้นะครับ ผมก็ ทิ้งลิงก์ไว้ตรงเบอร์ตรงไอ ทิ้งเบอร์ไว้ตรง หน้าโปรไฟล์ช่องผมนะครับ โยเดินตามป่าตามเขานะครับ ใครอยากจะฝากก็โทรมาได้นะครับโอเค นั้นเดี๋ยวผมจะขอพวกท่านนะนะพวกนะ เอฟ ซี นะครับ ขอลาตัวก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ